สวัสดีค่ะ แอดมินจาก AIS Partner นะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวขยายสัญญาณจาก Xiaomi โดยเจ้าตัวนี้คือตัวขยายสัญญาณ Xiaomi Wi-Fi Range Extender AC 1200 รองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาจุดอับแล้วก็ Dead Zone ค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องค่ะ จะมีสีดำนะคะ รูปทรงสวยทันสมัยค่ะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะคะ ตามในคลิปเลยก็จะได้มา2เล่มค่ะ ก็จะมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นๆค่ะ โดยตัวขยายสัญญาณ Xiaomi ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเสาสัญญาณ2เสาค่ะ รอบตัวเครื่องนะคะ จะมีร่องระบายอากาศไว้สำหรับคลายความร้อนของตัวเครื่องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถเชื่อมต่อกับทีวี แล้วก็เกมคอนโซลได้โดยตรงค่ะ โดยที่ช่อง Ethernet Port นะคะ โดยตามในคลิปเลยค่ะ จะมีช่อง Ethernet Port เอาไว้เชื่อมนะคะ แล้วข้างๆก็จะเป็นช่องสำหรับกดรีเซ็ตค่ะ โดยใช้ไม้จิ้มซิมจิ้มไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ การใช้งานเจ้าตัวนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่เราเสียบปลั๊กค่ะ ก็จะขึ้นไฟสีแดงขึ้นมา แปลว่าเครื่องกำลังเตรียมการอยู่ค่ะ เมื่อตัวเครื่องนะคะ พร้อมแล้วจะเปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้าค่ะ แล้วก็มีไฟสีแดงกระพริบอยู่ข้างบน ก็แปลว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เลย การเชื่อมต่อนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่โหลดแอป Mi Home นะคะ โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ อย่างในตัวคลิปนะคะ เป็นระบบ iOS ก็จะเข้าไปที่ Apple Store ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Mi Home ตัวแอป Mi Home ก็จะเป็นตัวสีเขียวๆนะคะ โดยทำการติดตั้งค่ะ อย่างในคลิปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เข้าไปที่ในแอปค่ะ พอเข้ามาในแอปแล้วใช่ไหมคะ ให้ไปที่มุมขวาค่ะ แล้วก็กดบวกนะคะ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ บางครั้งนะคะ เราจะค้นหาอุปกรณ์ไม่เจอ ถ้าเป็นครั้งแรกค่ะ ให้เลื่อนหน้าจอลงมา แล้วหาคำว่า Router and Gateway นะคะ เมื่อเจอหัวข้อ Router and Gateway แล้วให้คลิกเข้าไปที่เครื่องขยายเสียง Wi-Fi ค่ะ ก็คือแอปยังแปลไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ แล้วหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลือกที่ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi นะคะ อันนี้จะเป็นหน้ากำหนดการตั้งค่าค่ะ ก็ทำการอ่านแล้ว เมื่อทำการอ่านเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมค่ะ แล้วก็กรอกรหัส Wi-Fi นะคะ กดถัดไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi นะคะ ก็กดไปที่ตั้งค่า Wi-Fi ค่ะ โดยที่จะเด้งไปที่หน้าตั้งค่า Wi-Fi นะคะ เลือก Wi-Fi เป็นของ Xiaomi ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมาที่แอป Mi Home ค่ะ แล้วก็ทำการรอนะคะ ให้ระบบเชื่อมกับอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ระบบติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะเปลี่ยนไปหน้าถัดไปโดยอัตโนมัติค่ะ โดยหน้าถัดไปก็จะให้ทำการเลือกว่าใช้สำหรับอะไร ในคลิปก็เลือกเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะจะสามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ Wi-Fi ได้ค่ะ ถ้าเราไม่ตั้งเราก็กดถัดไปได้เลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กดเริ่มใช้งานได้เลยค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการยอมรับข้อตกลงค่ะ กดยอมรับได้เลย หลังจากเรากดยอมรับแล้วนะคะ ตรงตัวหนังสือสีเขียวคำว่าสตรองก็เป็นตัวที่บอกว่าสัญญาณเน็ตเราแรงนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีแดงตามลำดับความแรงค่ะ แล้วก็จะมีโหมดอื่นๆให้เราเลือกใช้นะคะ มี AP Mode มี Smart Link ค่ะ แล้วก็มีสำหรับคนที่ติดตั้งในห้องนอนนะคะ สามารถเลือกปิดไฟตรงตัวเครื่องได้ค่ะ ที่เวลาพักผ่อนไฟจะได้ไม่แยงตานะคะ ไม่แสบตาแน่นอนค่ะ